ตัว ดอกไม้สีเหลืองอ้าวใครรู้สีสีเหลืองสีเหลืองเอเอาคนอื่นละคะไม่วิ่งอ่ะกลับมาก่อนเอาเอานิวตันจ้องไว้ปานปาน ปานอ่ะดอกดอกดอกต่อมาดอกไม้สี สี แดงไหนสีแดงอยู่ไหนสีแดงสีแดงสีแดงเย่ เยี่ยมมากนิวตันวิ่งให้เร็วกว่านี้ลูกนิวตันเร็วๆอ่ะเตรียมตัวเตรียมตัว ดอกไม้สี ยังไม่ได้บอกสีเลยค่ะเอากลับมานั่งใหม่กลับมานั่งใหม่ปานกลับมานั่งฟังดีๆลูก ใจเย็นๆเฟส อ่ะเต็มตัว ดอกไม้สีม่วงอ่ะม่วงอยู่ไหนม่วงอยู่ไหนเร็วๆเร็วๆม่วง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 อยู่ไหนนิวตัน อันนั้นสี green ลูกไอ้ม่วงอยู่นี่ purple อยู่นี่ลูก นี่ purple คืออันนี้ค่ะนี่ purple สีม่วงอ่ะกลับมานั่งที่กลับมานั่งที่ อ่ะดูดูดู นั่งก่อนนั่งก่อนต่อมานิว นิวฟังสิคุณครูบอกให้ไปชี้ดอกไม้อะไรดอกไม้สี สีขาวดอกไม้สีขาวอยู่ไหนขาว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 นิวขาวอยู่ฝั่งไหนเห็นไหม สีขาวเต็มเลยนู่นนิว
สีขาวสีขาว
นิวครับ นู่นเต็มเลยนิวตันสีขาวอยู่ไหน
สีขาวอยู่ไหนสีขาวอยู่ไหน
ศิลาสีขาวอยู่ไหนศิลาลองไปชี้ลูก
ไปสีศิลาไปจับสีขาวเลยลุกขึ้นเดินไปชี้แล้วเราวิ่งไปชี้สีขาว
อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นเลยลุกขึ้นไหนสีขาวปานปานนิวยังหาไม่เจอเลยนิว นิวสีขาวอยู่ฝั่งนู้น
นิ้วสีขาวอยู่ไหน
ฝั่งนู้นลูก
นี่ฟังที่สีขาว
สีขาวเต็มเลยโอ้ยดอกไม้สีขาวเยอะมากเลยไอ้สี
บลูตาเธอ
ยังปานเธอไม่ฟังกติกา
ยังไม่ได้บอกเลยบอกนิ้วขามาก่อน
นิวนิวยังไม่ได้บอกลูกกลับมา
อย่าขี้โกงมา
เฟซนั่งลงก่อน
อ่าต้องฟังครูก่อน
เข้าที่ก่อน
ยังไม่ได้สั่งเลย
อ่ะ ดอกต่อมาดอกสียังสองคนเนี้ยทำไง คุยไม้สี ส้ม ดอกไม้สีส้ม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 
ส้ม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 
มีตั้งหลายดอกอยู่ไหนสีส้ม ศิลาเจอไหมศิลาสีส้ม
เอ๊ะอย่างนี้
เอ้า
ไม่ใช่ดอกมาเริ่มมาเริ่ม
ศิลาสีส้มอยู่นี่ลูกสีส้มอยู่นี่ครับโอเค
สีส้ม นิ้วสีส้มนิ้วตั้งสีส้มนิ้วสีส้มไปเร็วๆวิ่งวิ่ง
นิวตันมาชี้หน่อยสีส้มเร็วจะได้รู้เร็วนิวตันชี้สีส้มหน่อย
วิ่งสีส้มสีส้ม
สีส้มสีส้มโอ
เอาตาไล่ละนิ้วสีส้ม
้ สีส้มอยู่นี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 ่
สีส้มสีส้มเบิ่งดีๆสีส้ม
อ่านิวอยู่นี่สีส้มอันนั้นมันสีแดงลูกนี่สีส้มอยู่นี่
เออสีส้มโมเมน red orange orange เออ
ครับผ มเออเยี่ยมมากอ่ะเข้าที่